ทริปเที่ยวกรุงเทพไปกับรายการที่นี่ก็ดีนะ โดยจุดมุ่งหมายของคลิปนี้คือการไปเที่ยวเพื่อพักสมองที่เหนื่อยล้าจากการทำงานและการเรียน และเอาสมองของเราไปคิดเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวกันดีกว่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ อยู่ที่หมอชิตตอนนี้ผมกำลัง หารถเพื่อไปต่อที่ เอ็ม อาร์ ที จตุจักร แต่ว่าตอนนี้กำลัง รอแก๊ปแล้วกัน ผม ขึ้นรถเมล์แล้วกลัวลงไม่ถูกครับ แต่ว่าแท็กซี่น่าจะแพงกว่าแก๊ปแหละ ผมเลยรอแก๊ปดีกว่า ตอนนี้ก็ ประมาณแปดโมง เงียบมากแต่คนเยอะมาก ใช่ เงียบด้วยคนเยอะด้วยเยอะด้วย โอเคผมรอแก๊ปสักครู่นะครับ
สถานที่นี้ผมขึ้นรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เพราะเป็นสถานีที่อยู่ใกล้สถานที่แรกมากที่สุดนะครับ เมื่อรถไฟฟ้ามาเนี่ยสามารถเดินเท้าต่อไปได้เลยนะครับผม หรือจะนั่งรถโดยสารก็แล้วแต่สะดวกเลย แต่ผมคิดว่าเนี่ยผมว่าเราควรเดินดีกว่านะครับ เพราะว่าเราได้เสพบรรยากาศไปในตัวด้วยนะครับผม
โอเคครับแล้วเราก็เดินมาถึงที่สถาน สถานที่ไปแล้วนะครับ สถานที่นี้เนี่ยก็ เป็นสถานที่ที่ผมค่อนข้างให้ความสนใจกับประวัติและเรื่องราวของสถานที่นี้มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าไงอะราชวงศ์ไทยนั่นเอง ที่นี่ก็จะมีผู้คนมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะมาแบบถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วยนะ แล้วก็ แต่ว่าใส่ชุดไทยมากันนะครับ และนี่ครับคืออนุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับเพราะว่ารัชกาลที่หกเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านั่นเองนะครับที่ทุกคนรู้จักกันนะครับผมนี่ก็คนค่อนข้างชุกชุมนะเพราะว่าน่าจะเป็นสถานที่ราชการด้วยแล้วก็ ข้างในนี้เป็นคาเฟ่นะครับนี่ข้างในนี้เป็นเป็นคาเฟ่นะเป็นแบบร้านกาแฟ ผมเห็นเครื่องทำกาแฟแล้วก็ พนักงานนะครับโอเคครับและนี่ก็คือส่วนตัววังนั่นเองนะครับผมนี่ สวยงามมากนะครับเราจะลองไปดูกันนะครับไม่รู้ว่าสามารถเข้าชมได้ไหม ก็เข้ามาแล้วนะครับเป็นวัง เนี่ยเป็นรูป รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกนะ ตอนนี้ก็จะเป็น ประวัติของวังพญาไทนั่นเองนะครับแต่ผมจะขึ้นเป็น motion graphic คร่าวๆให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกัน
โดยวังนี้ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ โปรดเกล้าโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับผม โดยสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสถานที่ประทับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยชื่อเดิมนั้นเป็นเพียงแค่พระตำหนักเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในรัชกาลที่หกเนี่ยวังนี้ถูกเปลี่ยนให้เป็นพระราชวังพญาไทนะครับ โดยตามหลักด้านในนั้นสามารถเข้าชมได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ หากมาวันธรรมดาเนี่ยก็จะสามารถชมได้แค่ด้านนอกเท่านั้นนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นจุดเริ่มต้นของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่เรารู้จักกันจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ โดยนอกเหนือจากนี้นะครับในรัชกาลที่ห้าเนี่ยวังพญาไทนะครับถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับการปลูกผักทำนาและเลี้ยงสัตว์เพื่อใช้เป็นประกอบพระราชพิธีแรกนาขวัญข้าวครั้งแรกณวังพญาไทนั่นเองนะครับ
พื้นที่ต่างๆของวังนะครับที่สามารถเข้าได้ แล้วก็จะเป็นห้อง ที่เก็บพวก วัตถุเอาไว้นะครับ ก็เป็นทางโถงทางเดินนะครับ โอเค ส่วนด้านบนเนี่ยขึ้นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเหมือนเขาจะยังไม่ให้ขึ้นนะครับ เขียนว่าห้ามเข้านะครับก็คือ อย่างที่รู้กันว่าเดิมแล้วเป็นพระตำหนักนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือกลายเป็นพระราชวังไปแล้ว ซึ่งถือว่าคึกคืนมากเลยนะครับสถานที่นี้เพราะว่า ถือว่ามีคนที่ให้ความสนใจมันค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เนี่ยเขายังไม่ให้เข้านะครับ ครับแล้วก็จะเป็นประวัติต่างๆของวังนี้นั่นเอง นะครับเนี่ยเป็นประวัติรหกเป็น ประวัติของวังพญาไท นะครับแล้วก็เป็นพวก อินโฟต่างๆมากมายให้คนสามารถแบบว่าเดินอ่านได้นะครับทางนั้นก็เป็นเหมือนเป็นห้องต่างๆนะครับแต่ว่าเขาน่าจะไม่ให้เข้าไปก็ไม่ต้องเข้าดีกว่า อ่ะอันนี้เป็นห้องรับแขกนะครับผมเป็น พระที่นั่งพิมานจักรีชั้นล่างนะครับ ก็จะมีประวัติให้อ่านนะครับแต่ว่าห้องแบบถูกปิดอยู่นะครับเพราะว่า อาจจะเพราะว่าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นั่นเอง แต่อันนี้ก็
ต่อมานะครับในรัชกาลที่หกเนี่ยพระองค์เนี่ยได้ทรงรื้อพระตำหนักของพญาไททิ้งนะครับเหลือไว้เพียงแค่พระที่นั่งเทวราชสภาลมนะครับซึ่งเป็นท้องพระโรงนั่นเองนะครับแต่ว่าวันที่ผมไปเนี่ยเขาไม่เปิดให้เข้าชมนั่นเองนะครับแล้วก็ทรงสร้างขึ้นมาใหม่และสถาปนาเป็นวังพญาไทนั่นเองนะครับโดยคอนเซปต์ในการสร้างของพระองค์เนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างที่คล้ายๆกับดุสิตธานีหรือเมืองประชาธิปไตยแบบอังกฤษนะครับผมตามพระราชประสงค์ของพระองค์นั่นเองนะครับเพื่อให้เป็นเมืองจำลองทดลองการปกครองแบบประชาธิปไตยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับเป็นแค่สถานที่ที่อยู่ติดกับโรงพยาบาลแล้วก็มีคนเพ่นพ่านไปมานั่นเองนะครับผม
ตัวพระราชวังเองก็มีความเก่าแก่คลาสสิกสวยงามครับด้วยแบบว่า สีที่ตกแต่งนะครับเป็นสี เขียวกับสีขาวนะครับอันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของวังนะครับ โดยด้านนี้ก็จะเป็น ห้องต่างๆเหมือนกันโดยที่ ข้างบนนี้จะมีทางเชื่อมนะครับที่สามารถเดินเชื่อมได้นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นกันตึกนี้นะครับก็คือ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านั่นเองนะครับซึ่ง อยู่ใกล้กันมากนะครับไม่ห่างกันเลยใกล้กันกว่าที่คิดมากๆนะครับเพราะว่าสองสถานที่นี้ก็มีความที่จะ เชื่อมโยงกันนะครับ
พระราชวังพญาไทเนี่ยได้เป็นสถานที่แรกที่จัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งแรกของประเทศไทยที่ออกอากาศเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองนะครับและต่อมานะครับในปี สองห้าเจ็ดห้า นะครับเนื่องจากคณะราษฎรต้องการนำวังพญาไทเนี่ยสร้างเป็นโรงพยาบาลทหารนะครับจึงพระราชทานวังนี้นะครับให้เป็นสถานพยาบาลนะครับของกองทัพบกนะครับและปัจจุบันเนี่ยวังนี้ถูกเรียกว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านั่นเองนะครับ
แล้วก็ ที่เห็นในฟุตเมื่อกี้ที่เป็นแบบว่าคุณหมอพยาบาลเดินไปเดินมาก็คือ ทางมันเชื่อมกับโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีตลาดนัดอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะว่า ก็ถือว่าดีครับ เวลามีคนป่วยเนาะแล้วก็มาเยี่ยมแล้วก็มาพักผ่อนได้ด้วยนะครับมันจะได้ ถ้ามองในมุมผมก็คือมันจะได้รู้สึกว่า เราได้พักผ่อนเราได้มาดูแลคนที่รักด้วยนะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมชอบนะ ชอบความเป็นสถาปัตยกรรมของเขานะครับมันเป็นความแบบว่าไทยๆที่ออกอังกฤษนิดนึง นะครับ โอเคครับก็ ถือว่าเป็นวังที่ทุกคนเข้าชมได้นะครับแล้วก็ มีคาเฟ่มีเรื่องราวมากมายนะครับให้ทุกคนได้แบบว่า ค้นหากันนะครับ ถือว่างดงามมากเลยความสวยงามต่างๆก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองเราไป หาข้าวกินกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเดินทางตั้งแต่เช้าใช่ไหมผมก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็ ผมอดนอนด้วยนะครับตอนนี้คือผมโทรมมากแบบอยากนอนอ่ะตอนนี้ แต่ว่า เพื่อคนดูทุกคนนะครับเราจะทำเพื่อทุกคนนะครับ ไป โอเค ตอนนี้ผมก็เป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามีของเต็มไปหมดนะครับทั้ง กระเป๋ากระเป๋าเป้ โอเค พร้อมลุยต่อ อันนี้ก็คือ ชีวิตดีๆที่กรุงเทพนะครับทุกคน รถเต็มถนนไปหมดเลย นี่ก็ เป็นย่านเมืองอ่ะ คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
เอาจริงๆแล้วพอเรามากรุงเทพแบบนานๆทีมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเมืองมันก็ไม่ได้มีความน่าเบื่ออะไรนะครับต่อให้จะมีความเร่งรีบจากคนทำงานหรืออะไรก็ตามแต่แต่เรากลับรู้สึกว่ากรุงเทพเนี่ยก็ยังเป็นเมืองที่มีความน่าเที่ยวอยู่ในตัวนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราจะเดินไปกินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราขอกลับที่พักก่อนละกันนะครับสำหรับวันแรกผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากพลังหมดแล้วตอนนี้ ในหอศิลป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสถานที่นี้เนี่ยก็จะมีคนมาแทบทุกวันเลยนะครับ แล้วก็พอเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นงานศิลปะเลยนั่นเองนะครับ โดยที่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คืองานศิลปะของเด็กที่อายุต่ำกว่า แปด ขวบสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งผลงานเหล่านี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทุกรูปความหมายแล้วก็มีที่มาที่ไปของรูปอยู่นั่นเอง